นักร้องสาว รับใจสลาย แม่ทักยืมเงินคนอื่น ยอมอายทำลายชื่อเสียงตนเอง นักร้องลูกทุ่งสาวธัญญ่าอาร์สยามเปิดใจหลังโพสต์เฟซบุ๊กหากแม่ทักไปยืมเงินใครขอแม่รับผิดชอบ อดทนมา สี่ ปีกับเรื่องเดิม ลั่นให้เงินเดือนเดือนละ สามหมื่น บาท ทำหน้าที่ลูกอย่างดีมาตลอด โดยธัญญาเผยว่า คือจริงๆ มันเป็นครั้งที่สองในสิ่งที่หนูโพสต์ ทุกคนก็อาจจะมองกันสองทางเหมือนเดิม ก็มองว่ามันไม่ดี กับบางคนก็มองอีกทางหนึ่งในทางแก้ปัญหา หนูอยากจะบอกว่าในสิ่งที่หนูโพสต์ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ผ่านการคิดวิเคราะห์มาแล้วเรียบร้อย ว่าสิ่งที่ทำมันจะเกิดอะไรขึ้น และผลที่ตามมาคืออะไร หนูทำเพราะนี่คือการแก้ปัญหาของหนูจริงๆ และหนูทำเพราะว่ามันเกิดขึ้นซ้ำๆ ก่อนที่หนูจะโพสต์มาแล้ว นับครั้งไม่ถ้วน ครั้งแรกที่หนูโพสต์นะคะ คือไม่ได้อยากให้ทุกคนไปคอมเมนต์ว่าคุณแม่หรืออะไร ตอนนี้อยากให้ทุกคนให้กำลังใจคุณแม่ ขอให้คุณแม่ทำในสิ่งที่คุณแม่หลงเข้าไป เพราะตัวหนูเองก็ให้กำลังใจแม่ในทุกๆ ครั้ง สิ่งที่หนูทำหนูจะบอกว่าเป็นการที่อาจจะรุนแรงไป ก็คือการดิสเครดิต ไม่ให้เขามีเครดิตในการที่จะไปยืมเงินใคร ให้ทุกคนได้รับรู้รับทราบกันหมดว่า เราให้เงินตลอด เราไม่ได้ลำบาก ก็เป็นวิธีของหนูเอง